ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมเป็นเจ้าภาพงานบุญเทศน์มหาชาติประจำปี และทอดผ้าป่าสามัคคีกองละ 999 บาท เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่ ศาลาหลวงปู่เฮง ปภาโส อุปถัมภ์พร้อมคณะศรัทธาญาติโยม ณ วัดแก้วมณี บ้านบักจรัง ตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 เมษายน พุทธศักราช 2568 กำหนดการ 12 เมษายน 9 นาฬิกา พิธีบวงสรวงเทวาอารักษ์ประจำหมู่บ้าน และเปิดกองบุญรับปัจจัยกองคณะผ้าป่าสามัคคี เปิดโอกาสให้ร่วมสมทบบุญได้ตลอดทั้งวัน 13 เมษายน 8 นาฬิกา รับปัจจัยกองบุญคณะผ้าป่าสามัคคีโรงทาน 13 นาฬิกา แห่ผ้าป่าสามัคคีรอบหมู่บ้าน โดยรถแห่จันเจ้าสาวซิ่ง
វែតផ្លែលែធ្វើស្រែគូខ្មោចទៅដើម្បីខ្លោចលេឈឿននឹងប្តីក៏វែតផ្លែលែធ្វើស្រែខ្មោចយាយ
17 นาฬิกาฟังเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสน กลางคืนชมลิเกคณะกล้วยหอมบรรจงศิลป์
ผมขอก้มกราบ ท่านคณะเจ้าภาพคืนนี้
14 เมษายน 5 นาฬิกา ฟังเทศคาถาพันพันต้นถึงพันปลาย 8 นาฬิการับปัจจัยกองบุญคณะผ้าป่าสามัคคีโรงทาน 13 นาฬิกา ฟังเทศพระเวสสันดรชาดก 13 กัน 16 นาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ กลางคืน ชมกันตรึมรำวงย้อนยุคทีมงานชนะพล ยอดรักโคกนาสาม และแจ่มจันทร์วันเพ็ญ
វាលេទៅហើយនឹងហើយมันគឺប្រូគ្រួង
ในงานร่วมสอยดาวการกุศลลุ้นรางวัลใหญ่ตลอดงาน 15 เมษายน 7:30 น.ทำบุญตักบาตรฉลองบุญเป็นอันเสร็จพิธี จึงขอบอกบุญเชิญชวนสาธุชนผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่กองละ 999 บาท ร่วมเป็นเจ้าภาพบริจาคสิ่งของเพื่อสอยดาวการกุศล จองเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆ หรือบริจาคสมทบบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้ ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อจองเป็นเจ้าภาพ หรือติดต่อร่วมบุญได้ที่ นายพิพัฒน์พล กาดำ กำนันตำบลกาบเชิง 092 638 1528 ร่วมงานมหากุศลใหญ่ ณ วัดแก้วมณีในครั้งนี้ได้บุญบารมี มหากุศลใหญ่